ไอ้อยู่เมื่อกี้
โบอยู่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 
ตาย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 ขยับขยับ
บักกี้บักกี้หน้าหน่อยบักกี้หน้าหน่อยบักกี้หน้าหน่อย
ไอ้แน่เสาล้มหมดล้มหมดล้มหมดเดินเดินมึงเดินมึงเดินมึงเดิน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 มึงเดิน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 
ไอ้หมดไอ้หมด
เดินเดิน
เดิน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 
เชื่อมันแตก
เอาแค่
ตบแล้วตบแล้วพี่ตบแล้วตบแล้วพี่
ฟังฟังฟังเอาแค่โค้งนี้ฟังกู
พอพอไม่ได้ไม่ต้องสุดแล้วไม่ต้องสุดพอแล้ว
หยุดหยุดหยุดพอโค้งกูมาดิ
เอาซบได้เอาซบได้
มาดิทำเพื่อนกูเหรอมึงมาดิมาดิทำเพื่อนกูเหรอไอ้สัตว์ทำเพื่อนกูเหรอ
โอ้ย้ำ
ทำใครกูเหรอโฟมาโฟเต็มโฟเต็มมาล้มล้มล้มหมด
ล้มหมด
ล้มหมดล้มหมด
เอเนจีนะเอาสวย
ล้มหมดล้มหมดจี้ส้มจี้ส้มใครเต้ส้มหน่อยเดี๋ยวไล่ได้หมดหมดสไลด์สองตัวไอ้หลอดที่สไลด์ได้
ในดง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 
ต้มไม่ดง
ขยับมาขยับ
เดินดิเดินดิ
ทับเลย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 
ล้มหมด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 
กี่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 ขึ้นมากี่
นะไม่ต้องสุดนะ
เดินดิเดินดิกูส่งเลย
เขียนไหนเขียนไหนเขียนไหนเขียนหมด
เดินเดินเดินไหลเลยไหลเลยไหลเลย